สถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อสู้ฟันฝ่าปกป้องผืนแผ่นดินแห่งนี้ เพื่อเหล่าอาณาประชาราษฎร์ได้อยู่เย็นเป็นสุขมาเนิ่นนานแสนนานนับพันปี จนสามารถกำหนดอาณาเขตเป็นขอบเขตอาณาจักรอันมั่นคง จากสยามประเทศเมื่อวันวาน สู่ราชอาณาจักรไทยในปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์ คือมิ่งขวัญมิ่งมงคล อันเป็นศูนย์รวมดวงใจรักและศรัทธา ของผองพสกนิกรไทย ผู้จงรักภักดีทั่วทั้งแผ่นดิน กระนั้นเราจะนิ่งเฉยอยู่ได้อย่างไรเล่า หากสถาบันพระมหากษัตริย์และราชอาณาจักรไทยกำลังมีภัยจากคนไทยจันไรขายชาติพรรคพวกหนึ่ง